สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านเด่นสะหลีศรีเมืองแกนนะครับผม ก็อยู่ในเขตเทศบาล เมืองแกน พัฒนานะครับ หรือเมืองแกนเฉยๆก็ได้นะครับ ก็อยู่ในเขตอำเภอแม่แตงนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ <coughs> สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ นี่ครับด้านหน้าครับ ลมค่อนข้างแรงทีเดียว นะครับ แต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการ มา ในครั้งนี้นะครับ สวยจริงๆครับวัดนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่ๆ ถ้ามานะครับ คุ้มแน่ๆ ครับ คือแบบ วิจิตรและตระการตามากๆนะครับ คือที่ไม่พูดนี่คือประมาณว่าแบบตอนนี้กำลังแบบ ตื่นตะการตื่นตะลึงอยู่นะครับ สวยจริงๆนะครับตอนนั้นบูรณะอยู่นะครับ <coughs> สวยมากๆนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีนะครับ